โอ้โห โคตรน่ากินเลยครับผมบอกเลยว่าแต่ละกล่องนะผม ไข่โคตรเยิ้มเลย นี่นะครับ โอ้โห โคตรน่ากินเลย ว้าว โห โคตรเยิ้ม อืม สวัสดีครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EATER CHAI นะครับผม วันนี้นะผมผมมีเมนูอาหารพิเศษนะครับผมวันนี้บอกเลยว่าท่านผู้ชมน้ำลายไหลตามผมแน่นอนครับ <laughs> นี่นะครับข้าวไข่ข้นซอสสุกี้นะครับผม นี่นะครับ ทั้งหมดนี้ก็มีสิบกล่องนะผมผมก็สั่งมาสิบกล่องนะเดี๋ยวผมขออนุญาตแบบ จัดอาหารจัด วางเรียงให้สวยๆน่ากินอร่อยๆก่อนนะครับผม โอ้โห โคตรน่ากินเลยครับผมบอกเลยว่าแต่ละกล่องนะผม ไข่โคตรเยิ้มเลย บอกเลยว่า ท่านผู้ชมมีน้ำลายแตกครับผม นี่นะครับ โอ้โหโคตรน่ากินเลย อืม หอมด้วยครับ <laughs> ไม่ไหวแล้วอ่ะท่านผู้ชม งั้นผมขอกินเลยแล้วกันนะครับผม ไม่ไหวแล้วจริงๆนะผม โคตรหอมหอมมากกลิ่นคือแบบ บอกเลยว่ากลิ่นทะลุกล้องอ่ะ เอาจริงๆดู หอมทะลุกล้องเลยนะผม โอ้ โอเคครับก่อนที่จะเริ่มกินนะผมก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ โอเคครับ มากินเลย ขอราดน้ำจิ้มก่อนแล้วกันนะผม มีทั้งหมดสิบกล่องนะครับ น้ำจิ้ม สุกี้ก็มี สิบแพ็คเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวผมราดให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะผม ว่ามันน่ากินสักแค่ไหนนะผม ว้าว โห โคตรเยิ้ม อืม น่ากินจัดอะบอกเลย อืม หอมมาก อร่อย ละมุนอ่ะ ไข่ก็แบบดีนุ่มมาก อืม โอ้ คำใหญ่ๆเลยนะผม กินคำเล็กไม่สะใจนะฮะ ต้องจัดคำใหญ่ๆเลย อืม บอกเลยว่ากล่องหนึ่งเขาให้เยอะมากเลยนะผม หมดแล้วนะผม อร่อยจริงบอกเลย กล่องที่สองครับ ดูสิครับผมความเยิ้มนะครับผม ไข่คือแบบ หอม กินเข้าไปคำแรกคือแบบ หอมมากหวาน หอมหวานนะครับผม เป็นอะไรที่แบบ โดนใจผมมากชอบมากหอมหวาน ราดน้ำจิ้มเหมือนเดิมครับผม เพื่อความอร่อยนะฮะ อืม สุดจะบรรยายจริงๆครับผม อืม หมดแล้วครับ ราดลงไปเลยครับ ใส่น้ำจิ้มเยอะขนาดนี้หมดไม่หมดไม่ว่ากันนะครับผม <laughs> เพื่อความอร่อยนะกินเพื่อความอร่อย อืม ไหนลองแบบไม่ราดน้ำจิ้มดูนะครับผมว่า อร่อยหรือเปล่านะ อืม อร่อยมาก feel มันแบบกินโรตีกับข้าวเปล่านะผม แบบนั้นเลย อร่อยหอมหวาน อืม หมดแล้วครับ หอมเหมือนเดิมครับผม ตอนนี้เริ่มแน่นแล้วนะครับ ให้เยอะทุกกล่องเลย นั่นอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย กล่องที่ห้านะผม กล่องที่เจ็ดครับผม แน่นมากนะผมตอนนี้ ไม่หมดนะผม แน่นมาก แต่ละกล่องคือแบบให้โคตรเยอะอ่ะดูดิ เยอะมาก โคตรเยอะนะผมกล่องไม่ใช่กล่องน้อยๆนะผมดูมือผมดิ เทียบกับกล่อง กล่องโคตรใหญ่เลยนะ ก็วันนี้ผมก็อดข้าวทั้งวันด้วยนะผมเพราะว่า ช่วงนี้น้ำหนักขึ้นนะก็เลยแบบ ต้องจริงจังแบบคุมน้ำหนักหน่อยนะผม ก็เลยอดข้าวทั้งวันเพื่อมากินวันนี้เลยนะมันก็เลยรู้สึกแบบกระเพาะเรามันไม่ได้ยืดหยุ่นมาก่อนนะผม ปกติเราก็ต้องกินก่อนนะครับผมช่วงประมาณช่วงเช้านะผม แต่ว่าวันนี้คือแบบผมอดทั้งวันเลย ก็เลยทำให้กระเพาะมัน บีบตัวมันก็ทำให้กระเพาะขยายช้านะผมแล้วก็ ทำให้มันแน่นไวแล้วก็จุกไวนะผม เห็นไหมช่วงหลังๆนี่ผมแบบกินน้ำ บ่อยมาก ตักคำกินต่อคำเลยอ่ะก็วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อ่ะ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย